โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง โรงพักสภ.บางพลีแล้วนะครับ <coughs> ตามต่อคลิปสอง คลิปแรก ตรงบริเวณที่เกิดเหตุ คลิปสองตอนนี้พาผู้เสียหาย นั่งรถตู้มาถึงสภ.แล้วนี่นะครับนี่รถตู้คันนี้ เรามาดูว่าเขาจะดำเนินการยังไงต่อกับผู้เสียหายนะครับเพราะการตรวจฉี่มันเป็นการตรวจเบื้องต้น ถ้าเขาเอาคนตรวจฉี่ดำเนินคดีแสดงว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอน อันนี้คือโรงพักเขาจะต้องนำตัว นำตัว ผู้ต้องสงสัยนะครับก็คือคนที่โดนตรวจฉี่เบื้องต้นเพราะผู้หมวดเป็นคนบอกเองว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับ การตรวจเบื้องต้นมันไม่สามารถดำเนินคดีได้นะครับ มันต้องเอาผลการคัดแยกสารถึงจะดำเนินคดีได้ มาดูว่า หมวกทองสภ.บางพลีเขาจะดำเนินการยังไงนะครับตามที่ระเบียบตั้งไว้ นี่อยู่ที่สภ.แล้วนะ ในรถตู้ไม่รู้กี่รายนะครับ ในรถตู้นี่ไม่รู้กี่รายแล้วก็ในรถกระบะอีกสองราย ตอนนี้เขาเอาห้องเข้าห้อง ห้องปฏิบัติการเขานั่นแหละอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องปฏิบัติการก็คือห้องที่ น้องเล็กเข้าเมื่อวานก่อน ห้องปฏิบัติการเขาคือห้องที่น้องเล็กเข้าเมื่อวานก่อน เคสของน้องเล็กคนเดียวใช้เวลาสี่ชั่วโมง นะ ของน้องเล็กคนเดียวใช้เวลาสี่ชั่วโมง อันนี้สี่ห้าคนดูว่าเขาจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ น้องเล็กไปติดต่อ ติดต่อพนักงานสอบสวนที่
อ๋อที่ว่าเขาจะขอนั่นนะใครเป็นคนผู้เสียหายใช่ไหม
เออไม่พนักงานสอบสวนที่รับรับเรื่องที่เขาดำเนินคดีกับเราอะ ว่าใครเป็นเจ้าทุกข์ใครเป็นผู้เสียหาย เราอยู่ที่สภ.บางพลีเรียบร้อยครับสภ.บางพลีนี่เป็นประเด็นตั้งแต่อู่บางพลีแล้ว นะครับ แต่อู่บางพลีตอนนี้ก็ ไม่รู้อยู่ไหน เผอิญมันมาเกิดเรื่องกับ น้องเล็ก นะครับซึ่งน้องเล็กนี่เป็นสมาชิกของสมาคมนักรบด่านเถื่อน ไม่ใช่ เอ่อ เอฟ ซี ทั่วไปนะครับที่จะอยู่ๆก็หายไปไม่ใช่นะครับ เคสของสภ.บางพลีที่น้องเล็กโดนเนี่ยนะครับ น่าน่าจะยาว นะครับ ชุดจับกุมทั้งชุดน่าจะยาวนะครับรวมถึงผู้เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่ง นะ คือ การที่เป็นตำรวจแล้วอยากจับใครก็จับได้ไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับเคสเล็กโพอองนี่ โดนหลายคน <laughs> โดนหลายต่อด้วยนะครับ โดนหลายคนหลายต่อด้วย รอได้เลยนะครับ เราเราไม่ปล่อยให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ลุแก่อำนาจและไม่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกลั่นแกล้งประชาชนแน่นอนนะครับเคสนี้เราจะตามให้ถึงที่สุดรวมถึงเคสที่ไปตั้งด่านตรวจฉี่เมื่อกี้นี้ด้วยนะครับผู้เสียหายเนี่ย ในรถตู้นี่ไม่รู้กี่คนในรถกระบะอีกสองคนนะครับดูซิว่าขั้นตอนในการตรวจฉี่เบื้องต้นเนี่ยเขาจะปฏิบัติยังไงนะครับ เพราะในกฎหมายเนี่ยเขามีบอกว่าตรวจเบื้องต้นกับตรวจคัดแยกนะครับ ตรวจแยกสารเนี่ยถ้ายืนยันว่ามีสารอันนี้สามารถดำเนินการได้ แต่ตรวจเบื้องต้นนี่มันไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันเป็นสารอะไรมันเป็นยาเสพติดหรือเป็นอะไรมันไม่สามารถยืนยันได้นะครับ เพราะการตรวจข้างถนนเมื่อกี้เป็นการตรวจเบื้องต้น ผู้หมวดเป็นคนบอกเองว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผม ผมเอาระเบียบนี่
สำนวน เขาบอกว่าจะใครอยากนอน คนไหนนะท่านขึ้นหรือเปล่าขอได้ลงบันทึกประจำวันก่อน
ลงอยู่ไหม อ่ะอันนี้
เออ อันนี้ผมจะอ่านเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่ามั่วอีกนี่นะ อันนี้เป็นประกาศของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับเนี่ย เป็นประกาศของคณะ กรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งผู้หมวดเมื่อกี้แกอ้างว่าแกมีบัตรปปส ผมจะอ่านระเบียบ ของสำนักงานปปสให้ฟัง
ฟังฟัง
นะ อ่านเดี๋ยวผมจะอ่านระเบียบของสำนักงานปปสให้ฟัง
นี่เลยนะ
อะไรนะผมขออนุญาตตั้งกล้อง คือไอไอการที่เราไปเถียงกันข้างถนนน่ะมันมันไม่เกิดประโยชน์หรอกนะครับ แต่ เราเราจะยืนยันด้วย เอกสาร ยืนยันด้วยหลักฐานอันนี้คำสั่งของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ลงวันที่อันนี้ผ่านราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาแค่สองปีเองนะ
อือฮึ
เนี่ยนะ อันนี้ล่าสุดเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไอ้แจ็คมึงจบป หก มึงจบป หนึ่ง มึงจบป สอง มึงจะไปเถียงตำรวจได้ยังไง ผมไม่ได้เถียงผมเอาประกาศของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมาอ่านให้ฟัง นะแต่เผอิญผมอ่านหนังสือออกแล้วกัน อ่านผ่านไลฟ์เลยนะครับ
จบสูงนะจบสูงอยู่
จบสูงครับโรงเรียนผมมีสามชั้น
สามชั้น
ผมเรียนชั้นสามด้วยจบสูงอยู่นะ เรื่องนะครับกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่ โดยที่เป็นการสมควรกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่อาศัยตามอำนาจมาตรา สิบเอ็ด วรรค สิบเอ็ดทับสอง วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติ พิธีพิจารณาคดียาเสพติดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติพิธีพิจารณาคดีพยาเสพติดฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ประกาศให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดสามสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
พี่พี่นุ่มเปียว มาบันทึกจับกลุ่มมาเนี่ยที่ได้รูปประจำวัน
มีมีป่ะไม่มีนะแต่พี่เอส่งให้เลย
บอกเห็นเห็น
เลขถ่ายไว้อยู่นี่
ยังไม่ถ่าย
ใช่พี่หนุ่มเหรอเดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่นุ่ม
อ๋ออยู่กับพี่หนุ่มเหรอ
เออ
บันทึกจับกุมนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่หนุ่มปริ้นออกมา
วิธีการตรวจฉี่นะครับ
พี่หนุ่มปริ้นออกมา
เราจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ
พี่หนุ่มปริ้นออกมาอยู่
อ่ะ
อยู่ในรถใช่ปะ อยู่ในรถอยู่หน้ารถ
ต่อนะครับ
มาอยู่คนทรง
หมวดหนึ่งบททั่วไปข้อสอง
สองทาง
ในประกาศนี้การตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดหมายความว่าการตรวจหรือทดสอบหาระดับหรือปริมาณของสารเสพติดอันเกิดจากการเสพยาเสพติดตามประมวลกฎหมายอาญายาเสพติดโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ผู้รับการตรวจหรือทดสอบหมายความว่าผู้รับการตรวจหรือทดสอบสารเสพติดข้อสามการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดให้ตรวจหรือทดสอบจากปัสสาวะหรือในกรณีที่จำเป็นเพื่อการตรวจสอบประวัติการเสพสารเสพติดย้อนหลังให้ตรวจหรือทดสอบจากเส้นผมโดยให้ปฏิบัติตามวิธีการตรวจหรือทดสอบของชุดน้ำยาตรวจสอบอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่มีแต่ละชนิดสำหรับการตรวจหรือทดสอบแล้วแต่กรณีเพื่อประโยชน์ต่อการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดเจ้าพนักงานปปสมีอำนาจสั่งให้ผู้ที่มีเหตุอันควรเชื่อว่า เสพ ยาเสพติด เข้ากับเข้ารับการตรวจหรือสั่งให้ไปรับการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานปปส ภายในระยะเวลาและสถานที่ที่เจ้าพนักงานปปสกำหนด หมวดสองการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติด ในปัสสาวะข้อสี่การเตรียมการในการเตรียมตรวจหรือทดสอบให้ถือปฏิบัติดังนี้ อันนี้อ่านนั่งนั่งอ่านในโรงพักนะ ข้อหนึ่ง จัดให้มีบริเวณสำหรับผู้เข้ารับการตรวจหรือทดสอบเพื่อดำเนินการตรวจหรือทดสอบหรือเก็บปัสสาวะภายในระยะเวลาเท่าที่จำเป็นแห่งกรณีเพื่อให้การตรวจหรือทดสอบหรือเก็บปัสสาวะเสร็จสิ้นไปโดยเรียบร้อยและเก็บไว้ในสถานที่มิดชิดจากบุคคลภายนอกข้อสองจัดให้มีเจ้าพนักงานของรัฐทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการตรวจหรือทดสอบเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทันเหตุการณ์โดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานปปส ข้อสามจัดให้มีอุปกรณ์ในการเก็บปัสสาวะโดยให้ใช้ขวดแก้วหรือขวดพลาสติกฝาปิดขนาดบรรจุไม่น้อยกว่าหกสิบมิลลิลิตรโดยขวดที่นำมาใช้ต้องสะอาดและแห้ง และให้มีฉลากและกระดาษกาวเพื่อใช้สำหรับปิดผนึกขวดตัวอย่างปัสสาวะด้วย ข้อห้าวิธีการเก็บปัสสาวะให้ถือปฏิบัติดังนี้วงเล็บหนึ่ง จัดให้ผู้ควบคุม การถ่ายปัสสาวะของผู้รับการตรวจหรือทดสอบทุกครั้งทั้งนี้เพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำใดๆที่ทำให้ปัสสาวะเกิดการเจือจางเติมสารหรือปลอมปนหรือสับเปลี่ยนตัวอย่างวงเล็บสองให้บันทึกหมายเลขประจำขวดและชื่อนามสกุลของผู้รับการตรวจหรือทดสอบบนฉลากปิดขวดเก็บปัสสาวะวงเล็บสาม ให้ขวดแก่ผู้รับการตรวจหรือทดสอบนำไปถ่ายปัสสาวะจำนวนปริมาณสามสิบมิลลิลิตรข้อหกวิธีการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดในเบื้องต้นให้ถือปฏิบัติโดยใช้เครื่องมือหรือชุดน้ำยาตรวจสอบดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งชุดน้ำยาตรวจสอบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ อ่าอันนี้นะหน่วยงานอื่นของรัฐแต่ที่เราไปเห็นเมื่อกี้ ไม่รู้มาจากไหนก็คือเป็นชุดตรวจปัสสาวะฉีกซองไม่รู้เข้ามาจากไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ วงเล็บสองชุดตรวจหรือเครื่องมือตรวจทดสอบโดย อิมมูโนซีโดยให้ถือปฏิบัติตามคู่มือวิธีการตรวจทดสอบของชุดตรวจ หรือเครื่องมือแต่ละชนิด ข้อเจ็ดในกรณีที่ตรวจหรือทดสอบเบื้องต้นตามข้อหกแล้วให้ผลบวกหากผู้รับการตรวจหรือทดสอบสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาให้เจ้าพนักงานปปสส่งตัวผู้นั้นไปยังสถานพยาบาลยาเสพติดหรือศูนย์คัดกรองตามที่กฎหมายกำหนดต่อไปโดยไม่ต้องดำเนินการส่งตัวอย่างปัสสาวะไปยังสถานตรวจพิสูจน์เห็นไหมครับผมอธิบายง่ายๆคือถ้าคนที่โดนตรวจแล้วผลบวก ยอมรับว่าตัวเองเสพจริงยอมรับตัวเองติดจริงให้เซ็นสมัครใจบำบัดฟื้นฟู นะครับอันนี้ไม่ไม่ต้องส่งตัวอย่างฉี่ไปคัดแยกสารแต่ถ้าประชาชนทั่วไป ไม่เชื่อตัวเองไม่ได้เสพ แต่มันเป็นผลบวกอันเนี้ยเราต้องร้องขอให้ส่งตัวอย่างฉี่ไปคัดแยกสาร แล้วให้เขาทำบันทึกประวัติของเราลงในที่ลงในหนังสือและ ภาชนะบรรจุฉี่ แล้วเขาต้องปล่อยตัวเรานะครับจนกว่าผลคัดแยกสารจะตีกลับมาว่าไอการตรวจเบื้องต้นนั้นมันคืออะไร เพราะยาแก้หวัดแก้ไอแก้ไข้ยาภูมิแพ้บางครั้งมันก็เกิดผลข้างเคียงทำให้ม่วงได้ นะครับมันคือการตรวจเบื้องต้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่การยืนยันผลเพราะฉะนั้นที่ผู้หมวดอ้างเมื่อกี้ข้างถนนนั่นคือการตรวจเบื้องต้น ตามระเบียบเขาให้ส่งตัวอย่างฉี่ไปคัดแยกสารแต่ผู้หมวดจะทำหรือไม่วันนี้เราตามมาดูที่โรงพักนะครับรอดูต่อไประหว่างรอมาเอาความรู้ต่อนะครับ ข้อแปดในกรณีที่ตรวจหรือทดสอบในเบื้องต้นตามข้อหกแล้วให้ผลบวกหากผู้รับการตรวจหรือทดสอบไม่สมัครใจอันนี้ไม่สมัครใจนะ ไม่สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาหรือไม่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการส่งตัวผู้นั้นไปเข้ารับการบำบัดรักษาตามที่กฎหมายกำหนดบุคคลนั้นอาจเป็นผู้เสพ ยาเสพติดให้เจ้าพนักงานปปสหรือเจ้าพนักงานที่ของรัฐจดบันทึกข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อนามสกุลภูมิลำเนาหรือสถานที่ของผู้รับการตรวจหรือทดสอบที่สามารถจะเรียกตัวหรือออกหมายเรียกมาเพื่อดำเนินคดีได้เมื่อมีการตรวจสอบยืนยันผลตามข้อสิบแล้วพบว่าเป็นผู้มีสารเสพติดในร่างกายเห็นไหมครับข้อแปดชัดเจนไหมครับ ก็คือต้องลงประวัติ แล้วส่งตัวอย่างฉี่ไปคัดแยกสารจนกว่าจะมีผลกลับมาแล้วค่อยออกหมายเรียกเข้ามา วันนี้เราจะมารอดูกันว่าผู้หมวดที่ไปตรวจฉี่เขาเอาเต็มรถตู้มาเนี่ยจะมีการดำเนินการตามระเบียบ ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือไม่นะครับ ต่อไปข้อเก้าในการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดในเบื้องต้นเมื่ออ่านผลแล้วปรากฏว่าให้ผลบวกตามคู่มือวิธีการตรวจตามเครื่องมือหรือชุดน้ำยาตรวจสอบในข้อหก ให้ปิดเป็นความลับ และให้เจ้าพนักงานปปสหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานปปส
พี่เล็กพี่เล็ก ตำรวจที่จับพี่ชื่ออะไร ไม่ไม่พนักงานสอบสวนชื่ออะไรไม่มี
ให้ทำการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดนำขวดปัสสาวะของผู้รับการตรวจหรือทดสอบนั้นปิดให้สนิทพร้อมทั้งผนึกปากขวดด้วยแถบกาวโดยมีลายมือชื่อของผู้ทำการตรวจหรือทดสอบกำกับไว้และเมื่อดำเนินการดังกล่าว
ไม่มี พนักงานสอบสวน ก็ไม่ระบุอ่ะ พี่เล็กไปถามชื่อมันไม่ระบุชื่อพนักงานสอบสวนเพราะว่าสอบสวนโดยเจ้าพนักงาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ผู้ที่ทำการตรวจหรือทดสอบรีบส่งตัวอย่างปัสสาวะไปยังสถานตรวจพิสูจน์ตามระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือโรงพยาบาลหรือมหาวิทยาลัยของรัฐเพื่อตรวจยืนยันผล
เจ้าพนักงานตำรวจ ว่าตำรวจอะไรพัน พัน
ข้อสิบ เมื่อสถานตรวจพิสูจน์ โรงพยาบาลหรือมหาวิทยาลัยของรัฐ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี
ได้รับขวดปัสสาวะตามข้อเก้า
พี่ตรงนี้ไม่มี ก็ไม่ถามไงว่าชื่อชื่อแกชื่ออะไรขอยศตำแหน่งแกหน่อย
และได้ดำเนินการตรวจยืนยันแล้ว ให้ถือเกณฑ์การตัดสินผลการตรวจพิสูจน์ว่าเป็นผู้มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายดังต่อไปนี้
นี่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 ข้างล่างก็ได้ขอยศตำแหน่ง
วงเล็บหนึ่ง
พนักงานสอบสวนหน่อย
กลุ่ม แอมเฟตามีน และกลุ่มเอ็กซ์ตาซี เมื่อพบว่ามีสารหรือ เมตาบอไลต์ของสารในกลุ่มดังกล่าวอยู่ในปัสสาวะตั้งแต่หนึ่งไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไป วงเล็บสองกลุ่ม โอปิแอตได้แก่เฮโรอีนมอร์ฟีนและฝิ่น เมื่อตรวจพบว่ามีสารหรือ เมตาบอไลต์ของสารในกลุ่มดังกล่าวอยู่ในปัสสาวะตั้งแต่ สามร้อย นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไป วงเล็บสามกัญชาเมื่อตรวจพบว่ามีสารออกฤทธิ์หรือกัญชาหรือเมตาบอไลต์ของกัญชาอยู่ในปัสสาวะตั้งแต่ห้าสิบนาโนกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไป วงเล็บสี่กลุ่มโคคาอีนเมื่อตรวจพบว่ามีสารหรือเมตาบอไลต์ของโคคาอีนอยู่ในปัสสาวะตั้งแต่สามร้อยนาโนกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไปวงเล็บห้าคีตามีนเมื่อตรวจพบว่ามีสารและ เมตาบอไลต์ของคีตามีนรวมกันอยู่ในปัสสาวะตั้งแต่หนึ่งไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไป นะครับ ต่อมาหมวดสามการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดในเส้นผมอันนี้เราไม่ต้องเอาก็ได้เพราะมันไม่มีใครก็ทำการตรวจในเส้นผมก็คือการตรวจย้อนหลัง สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมันสามารถตรวจในเส้นผมได้แต่กรณีนี้เขาตรวจฉี่อันนี้ผมขอเลื่อนผ่านนะวงหมวดสามนะครับ
เริ่มผ่านไป
เลื่อนผ่านเพื่อให้มันเร็วขึ้น
ตำแหน่งสารวัตรสอบส
อ่ะ ผ่านเลย
ข้อนี้เลยอ่าข้อนี้เลย
ผ่านเลยนะครับ
ข้อนี้สิบห้าเลย
อ่ะ ข้อสิบห้า อ่าเหมือนเหมือนกันก็คือการการตรวจเส้นผมแล้วผลออกมาตามตามที่ผมอ่านนั่นแหละเหมือนกันนะครับ ประกาศนี้ประกาศณวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิษณุเครือนาเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนี่นะครับ นี่คือเอกสารของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ที่เขาออกระเบียบมาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นปปสหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับมอบอำนาจบัตรปปสต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เห็นไหมครับ แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นคืออะไร เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่เราเห็นคืออะไร เอาไปตรวจข้างถนนห้องน้ำก็ไม่มีบันทึกก็ไม่มีภาชนะที่ใส่สีก็ไม่มี เห็นไหมครับ แล้วเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะทำยังไงนะครับจะเก็บตัวอย่างฉี่บันทึกข้อมูลแล้วส่งตัวและปล่อยตัวกลับบ้านหรือไม่คอยดูเราจะคอยดูกันนะครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของหมวกทองสภ.บางพลีนะครับ
ไอ้ไอ้ที่ว่าเป็นถุงน่ะที่เก็บ ใช่ไหมฮะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นที่เก็บซอง
ใช่ อันนั้นอันใช่ซองซอง
ปัสสาวะ ถุงถุงดำๆนะ
ซองตรวจฉี่นี่ไม่ไม่รู้ว่าเป็น ภาชนะที่กระทรวงสาธารณสุขเขาออกให้หรือเปล่า
ไม่ไม่อาจจะเป็นระเบียบใหม่เปล่า
ระเบียบใหม่อันนี้ผมผมยังไม่ได้หนังสือนะ
อ๋อ
น่าจะเพิ่ง
แต่แต่แต่ผมที่ผมอ้างอิง
เราจะเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นหรือเปล่า
นะ
ผมอ้างอิงนี่ผมอ้างอิงจากระเบียบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ
อืมโอเค
เราเอาจากนี้มาคุยกัน
อืม
เราจะไม่แถจะไม่ไถนะครับการแถการไถผมรู้ว่ามันได้ใจมันสะใจ
อืมอืม
แต่การที่พูดออกไปแล้วมันไม่ใช่ความจริง นี่คือความจริง
นะครับตามระเบียบตามประกาศนะ
นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้แจ็คมึงไปสอนตำรวจได้ไงผมไม่ได้สอน ผมเอาตามระเบียบนะครับ
อันนี้เป็นราชกิจจานุเบกษานะครับ
นะครับอันนี้บรรจุในราชกิจจานุเบกษาแล้วบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่ปีหกห้านี่ปีหกเจ็ดจะสิ้นปีแล้วด้วยนะครับอย่าบอกว่าไม่รู้นะ
ใช่ครับ
อันนี้เอามาอ่านให้รู้อ่านในโรงพักด้วย นะให้ตำรวจรู้ด้วย
นี่โรงพักเหรอ
นะครับ โรงพักครับโรงพักบางพลี
อันนี้โรงพักบางพลีนะครับนี่
เออ
นี่อยู่หน้าโรงพักนะครับนี่อยู่ในโรงพัก
นั่งอยู่หน้าโรงพักบางพลีเลยครับ
นี่นะครับ
อ๋อโรงพักบางพลี
เออนี่ครับบางพลีครับมีโรงพัก
เรามาดูกันว่าวันนี้ผู้หมวดจะปฏิบัติตามระเบียบของปปสหรือไม่เพราะว่าผู้หมวดอ้างว่าผู้หมวดมีบัตรปปส ผู้หมวดจะต้องได้รับการฝึกอบรมจากหน่วยงานปปสมาเป็นอย่างดีก่อนที่ผู้หมวดจะได้บัตรมาและไปปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่งั้นประชาชนเดือดร้อน ถ้าเอาความรู้สึกของตัวเองไปปฏิบัติหน้าที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับอำนาจจะมีก็ต่อเมื่อมันมีเหตุนะครับการตรวจฉี่จะต้องใช้เหตุอันควรเชื่อแต่ผู้หมวดอ้างเต็มปากเลยว่าสงสัย ถ้าผู้หมวดสงสัยใครเดินผ่านผู้หมวดก็สงสัยได้หมดดิใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผู้หมวด ผู้หมวดพูดแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มันทำให้ประชาชนเขาสับสนนะครับผู้หมวดพูดอะไรเนี่ยขอร้องขอร้องเอาที่มันเป็นความรู้ของประชาชนหน่อยประชาชนเขาจะได้ตาสว่างนะครับ เดี๋ยวจะมาหาผมว่าเฮ้ยมึงไปสอนเขาได้ไงไม่ได้สอน อ่านบ่อย นะ ถ้าถ้าผมอ่านแล้วผมจำเก่งนี้ป่านนี้ผมเป็นด็อกเตอร์ไปแล้ว สมัยเด็กๆอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว นะ อันนี้เราเราไม่ได้มาซ้ำเติมหรือไม่ได้ไม่ได้มาอวดรู้แต่เรามานำเสนอให้เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับอันไหนที่ประชาชนควรรู้ก็ต้องรู้ เราจะได้ไม่ต้องเป็ดตกเป็นทาสนะครับ
รับแจ้งความรับแจ้งความช้าพูดจาไม่ดีทักมาแล้วไม่ตรง
การที่เราไม่รู้เนี่ย เราจะถูก
แจ้งได้ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐบางคน นะครับ เดี๋ยวจะมาฟ้องหมิ่นประมาทผมอีกนะ เราจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐบางคนเอารัดเอาเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ รู้มากกว่าเขา เราได้เปรียบเขานะครับ การเถียงเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เถียงตำรวจไม่ชนะหรอกเพราะตำรวจเขาใส่เครื่องแบบเขามีกฎหมายในมือเขามีปืนเขามีกุญแจมือ เราไปเถียงเขาเถียงไม่ชนะนะครับจะกลายเป็นว่า อะไรนะต่อสู้ขัดขวาง ก่อความเดือดร้อนรำคาญไปอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเอาระเบียบมาคุยกันนะครับเอาระเบียบเอาขั้นตอนมาคุยกัน ถ้าเขาฟังก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าเขายังดื้อดึงก็แสดงว่าระเบียบนี้ใช้ไม่ได้กับพวกเขาโอเคนะ เดี๋ยวมานั่งดูว่าที่จับมาเต็มรถตู้เนี่ยเขาจะดำเนินการอย่างไร คอยดูนะครับ ไป เอาเอาบันทึกจับกุมมายัง
อ๋อ พี่เอินเอินเล็กไหมเอินเล็กไหม
เอกเรียกเล็กเข้ามาหน่อย เล็กเดินไปข้างนอกเมื่อกี้น่ะ บางพีนี่ นานแล้วหลายครั้งแล้ว นะครับ หลายครั้งแล้ว คือ เอฟ ซี ผมที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของบางพีเนี่ย เขาร้องเรียนผมไปบ่อยมากว่ามีการตรวจฉี่ตรวจฉี่ตรวจฉี่ ผมก็ไม่รู้ว่าการตรวจฉี่เนี่ย
เล็ก
ตรวจประจำตรวจทุกวันเนี่ย
เล็กไปเขาใน Facebook
มันทำให้ผู้ค้าลดลงไหม
ที่ส่วนตัวหรือว่า
มันทำให้ยาเสพติดในพื้นที่บางพีลดลงไหม
ในเฟซบุ๊ก
มันทำให้ยาเสพติดหายไปจากเขตรับผิดชอบของสภ.บางพีไหมผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้คือ เอฟ ซี แจ้งไปเกือบทุกวันพี่แจ็คตั้งด่านตรวจฉี่พี่แจ็คตั้งด่านตรวจฉี่แล้ว
แคปชั่นชื่อ
ช่วยมาดูหน่อย
บัญชีชื่อ
ผมก็ไม่เข้าใจ ถ้าตั้งทุกวันขนาดนี้มันต้องหมดไปได้แล้วเพราะการตั้งใช่ไหมครับถ้าเอาตามยุทธวิธีที่อยากให้ยาเสพติดมันหมดไป
ว่า ว่าตำรวจ
ถ้าการที่คุณตั้ง
เอ่อ
และไปตรวจฉี่ประชาชนเจอผู้เสพ
เปิดช่องว่าง มัน
คุณต้องขยายผลไปผู้ค้า
เอ่อให้
ใช่ไหม ผู้ค้ารายย่อยพอจับผู้ค้ารายย่อยได้คุณต้องขยายผลไปที่ผู้ค้ารายกลางและต้องขยายผลไปที่ผู้ค้ารายใหญ่
บอกว่าพี่
มันจะไม่หมดได้ยังไง
บอกยังไงเขามาจับพี่
ใช่ไหม
เขาบอกยังไงที่ว่าชัวร์ๆยังไงครับเขา
แต่นี่คุณตั้งมากันไม่รู้กี่ปีกี่ปีตรวจฉี่กันไม่รู้กี่ปีกี่ปี
ประเด็นสำคัญ
แล้วทำไมมันไม่หมด
เปิดช่องว่างให้ตำรวจทั่วๆบาง
ทำไมมันไม่หมดสงสัยไหม
จะ เปิด
แล้วทำไมตั้งได้ทุกวันทุกวันแล้วจับได้ทุกวันทุกวัน
ช่องว่าง
แล้วทำไมกระบวนการยาเสพติดมันไม่หมดไปจากพื้นที่คุณ
ไม่รู้ขอนแก่น
คุณสงสัยไหมครับ
นะไม่รู้ขอนแก่น
เพราะถ้าเอาตามระเบียบเอาตามขั้นตอนจริงๆคุณจับผู้เสพได้หนึ่งคนคุณก็สามารถขยายผลได้
เขียน
ไอ้ผู้เสพคนนี้ซื้อมาจากใครก็ไปตามจับไอ้คนนั้น ไอ้คนนั้นไปรับยามาจากใครก็ไปตามจับไอ้คนนั้นไอ้คนนี้เอายามาจากไอ้ยันใหญ่คนไหนก็ขยายผลไปตรงนั้นแค่นี้มันก็หมด ใช่ไหมแต่พวกคุณไม่ทำไงคุณจะเอาเฉพาะคนเสพคนเสพคนเสพ แล้วมันจะหมดได้ยังไง ใช่ไหมถ้าเอากันจริงๆนะครับถ้าเอากันจริงๆนะ ผมให้ตั้งเดือนนึงยังไงก็หมด ถ้าเอากันจริงๆนะ ตั้งด่านตรวจฉี่หนึ่งเดือนขยายผลทุกคน ไปซื้อมาจากใครพ่อค้ารายย่อยรายกลางรายใหญ่จับให้หมด
สวัสดีเปิดช่องว่างให้กับ
มันจะเหลือไหม ไม่เหลือ
เดี๋ยวปาก
แต่ถามว่าพวกคุณได้ทำไหมแค่นั้นแหละ นะครับ
ครับ
พวกคุณได้ทำกันไหมแบบนี้ นะ อันนี้ฝากแล้วกันนะครับ สำหรับสภ.สน.ไหนที่ชอบตั้งด่านตรวจฉี่ รบกวนขยายผลแล้วจับพ่อค้าไล่ไปเลย รายเล็กรายกลางรายใหญ่ขยายผลให้มันหมดสิ้นไปจากประเทศไทยถ้าคุณทำอย่างนี้จริงๆยังไงมันก็หมด ไม่ใช่ว่าจับผู้เสพมาอ้าวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคืออะไร พรุ่งนี้ไปตั้งใหม่จับผู้เสพมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพรุ่งนี้ไปตั้งใหม่คืออะไร
เนี่ยผมฟังอยู่แล้ว
ใช่ไหม เมื่อไหร่มันจะหมดมันไม่หมด
ชั่ว
ใช่ไหม โอเคนะครับ ก็ตามนี้ละกัน
เพิ่นมาขอเอกสารมาขอแจ้งแต่ว่า
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ สภ.บางพลีผมนั่งอยู่ในสภ.เลย
กลางเขาเลยออกมา
นี่
เพราะผม
ห้องจับกุมอยู่ข้างหลัง ห้องจับกุมที่ผู้หมวดจับมาเต็มรถตู้เมื่อกี้อยู่ข้างหลัง เขาจะต้องเอามาส่งพนักงานสอบสวนตรงนี้นะครับเขาจะต้องนำตัวมาส่งพนักงานสอบสวนนี้ลงบันทึกประจำวันตรงนี้เราจะนั่งดูว่าจะมีใครเดินขึ้นมาตรงนี้สักคนไหมวันนี้นะครับ เมื่อคืนนี้น้องเล็กโดนคนเดียวจับไปใช้เวลาไปสี่ชั่วโมง น้องเล็กคนเดียวนี่ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมง อันนี้ประมาณห้าหกคน คิดดูว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงคิดดูนะ วันนี้เราก็มาตามเรื่องนะครับเหมาเหมา เหมาเหมามาตามเรื่องแล้วก็ตามความคืบหน้าของน้องเล็ก นะ อันนี้ คัมภีร์
เปิดช่องว่างให้
คัมภีร์ป้องกันตัวเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ นะครับ
อ่า
ป้องกันตัวเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ นี่รถที่ไปตั้งด่านเมื่อกี้ ถุงฉี่หายไปแล้ว นะถุงฉี่ที่ห้อยอยู่ตรงกลางนั้นหายไปแล้ว เอาถุงฉี่ไปทิ้งแล้วไปแล้ว รถตู้ออกไปยัง อ่ารถตู้ก็ไปแล้ว เมื่อกี้รถตู้ที่พาผู้ต้องหามานะครับ เราจะรอดูว่าผู้ต้องหาที่อยู่ในรถตู้เนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่พนักงานสอบสวนหรือไม่ เมื่อคืนก่อนนี่น้องเล็กคนเดียวใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าอันนี้ห้าหกคนคอยดูที่จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้อ่านระเบียบให้ฟังเลยนะขั้นตอนการปฏิบัติดูซิว่าเขาจะปฏิบัติตามนี้ไหม นะ เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆห้าหกคนในรถตู้ ต้องมาถึงพนักงานสอบสวน นะครับ จะหายออกไปจากรถตู้ไม่ได้ นะจะหายออกไปจากห้อง ปฏิบัติการไม่ได้ที่ที่มันมีประเด็นนะครับที่มีตำรวจไม่ชอบพวกเราคือการที่ บางครั้งการตั้งจุดตรวจฉี่เนี่ย มันไม่เป็นตามมันไม่เป็นไปตามระเบียบและมันมีอะไรน่าสงสัยนะครับ อย่างที่พวกเรารู้กันนั่นแหละไม่ต้องให้ผมพูดนะว่ามันคืออะไร การตั้งจุดตรวจฉี่ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วจะจะหายไปไม่รู้หายไปไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะหายไป แล้วการหายไปเนี่ยมันจะแฝงด้วยอะไรบางอย่าง แล้วการที่มีนักรบด่านเถื่อนเข้าไป ในด่านตรวจฉี่เข้าไปนำเสนอเนี่ย มันจะมีตำรวจบางคนนะครับตำรวจบางคน สติแตกควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะมันเป็นการไปขัดผลประโยชน์ นะก็เลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะการตั้งด่านตรวจฉี่แล้วมันจะแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างนะครับ น่าจะออกไปตั้งอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ รถตู้ก็ไปแล้วรถกระบะก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตามไป เดี๋ยวเราวันนี้จะอยู่บางพลีทั้งคืนนะวันนี้ผมบอกเลย นะ วันนี้เราจะเที่ยวบางพลีทั้งคืนน่ะ ตั้งได้ทั้งคืนก็อยู่ทั้งคืนนะวันนี้นะครับ เพราะบางพลีเนี่ย เอฟ ซี ร้องเรียนทุกวัน พี่แจ็คตั้งด่านตรวจฉี่แล้วพี่แจ็คตั้งด่านตรวจฉี่แล้ว ขยันกันจังตรวจฉี่เนี่ย จับตรวจฉี่ทุกวันแต่ยาเสพติดไม่เคยหมด และตรวจไปเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหม อ่ามาดูกัน นะครับมาดูขั้นตอนของ หมวกทองบางพลีว่าเขาจะปฏิบัติยังไงกับผู้ที่โดนตรวจเบื้องต้นแล้วไม่ผ่าน นะมาดูกัน รถ ออกตั้งด่านวิ่งว่อนเลยนู่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่นู่น คันนี้เข้าคันนั้นออก ออกไปแล้วนะชุด ชุดที่จับมาเมื่อกี้ออกไปแล้วทั้งรถตู้ทั้งรถกระบะออกไปแล้ว อันนี้ชุดใหม่อันนี้ชุดใหม่ อันนี้ชุดใหม่เพิ่งเข้ามา ไม่รู้ไปตั้งตรงไหนมานี่ เออใครโทรมาเดี๋ยวผมขอรับสายแป๊บหนึ่ง